เวฟร้อยห้าเอสบังลมนะครับ สตาร์ทมือนะ เล่มโอนภาษีหกห้านะครับ ใต้เบาะสวยนะ เครื่องลูกห้าหกขบวนโปรนะครับ ระบบไฟติดครบนะ เกณฑ์น้ำมันหิน แบตมันอ่อนนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะ เครื่องดีนะครับ ท่อแท้ผ่านะ เครื่องเงียบๆนะครับ มีดังยางคลัตช์ตอนเดินเบาหน่อย น็อตเลสทั้งคันนะครับ ชุดสีเป็นชุดสีเดิมแท้ติดรถนะครับ มีริ้วรอยบ้าง